ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันมาฆบูชา วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งแล้ว นับเป็นวันสำคัญ ของพระพุทธศาสนิกชน ที่นับถือพระรัตนตรัย เป็นสรณะสูงสุด เพราะเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทานหลักคำสอนสำคัญ ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ในท่ามกลางที่ประชุมพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ได้แก่ หนึ่ง การไม่ทำบาปทั้งปวง สอง การทำกุศลให้ถึงพร้อม สาม การชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์จากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง นอกจากประทานหัวใจของพระพุทธศาสนาแล้ว ยังทรงประทานอุดมการณ์ ในการ เผยแพร่พระพุทธศาสนา ด้วยข้อที่ว่า ขันติ คือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง สาธุชนทุกท่าน พึงน้อมนำพระสัทธรรมคำสอน แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติ สู่จิตใจของตน ในการดำเนินชีวิต ด้วยการอดทน ต่อความลำบาก ตรากตรำ และอดกลั้นต่อความทุกข์ อันเกิดขึ้นทางจิตใจ เป็นการฝึกฝน จิตอบรมใจของตน เพื่อนำตนก้าวสู่ความ เจริญรุ่งเรือง ในชีวิตต่อไป ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย และคุณงามความดีทั้งปวง ได้อภิบาลรักษา ให้สาธุชนทุกท่าน เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย งอกงามไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนา แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดกาลยั่งยืนนานเทอญ